สิ่งที่คุณตั้งใจทำเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริง อันเนี้ยมันก็เลยสร้างทัศนคติ <laughs>
Lol
law
ตัว L
R law of act <laughs> จริงๆก็คือมันเป็นหลักการของ law of attraction นะครับกฎของแรงดึงดูด เราตั้งเป้าหมายว่าเรา <laughs> ขอโทษเพื่อนๆนะครับ รอเรือรอลิงทันไป สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง What the Fact ซีซั่นที่ 2 เฮ้ยหวัดดีดิ เฮ้ยหวัดดีผู้ชมเลยหวัดดีหวัดดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมเข้มนะครับ เข้มเข้มเข้มเอง แล้วก็อยู่กับน้องเป็ดนะครับ ตัวแทนฟาง แล้วก็รายการเล่าเข้มเข้มเอามาแก้วหนึ่งเร็วๆ คนละเล่ากันนะครับ วันนี้เข้มจะมาเล่าเรื่องให้เพื่อนๆฟังนะครับ เพราะว่าถ้าเล่าไม่เข้มเข้มจะไม่เล่า เอ้ย เป็นไงกันบ้างเพื่อนๆ ตอนนี้เป็น EP ที่2เนาะ EP ที่ 1 ก็มีกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ผมดีใจมากที่เพื่อนๆยังติดตาม รับชมรับฟังกันอยู่นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็สำหรับเนื้อหาที่ผมเนี่ยจะหยิบมาคุยกันในวันนี้ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเคยได้ยินคำนี้ไหมคำว่า manifest หรือการ manifestation ผมว่าคำนี้เราได้ยินกันบ่อย ผมเนี่ยได้ยินแล้วก็เห็นอยู่ในฟีดใน TikTok ใน IG ใน Facebook เนี่ยผมก็เลยจะหยิบเรื่อง manifest หรือการ manifestation เนี่ยมาคุยกัน แต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาของเราในวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากพวกเรานะครับ ช่อง What the Fact และรายการเล่าเข้มๆและสามารถสนับสนุนช่อง What the Fact ได้ด้วยระบบ Membership และปุ่ม Super Thanks ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับที่คอยสนับสนุนช่อง What the Fact มาโดยตลอด งั้นวันนี้เรามาเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่า มาเลยผมเจอคำนี้มาละกัน manifest เนี่ยหรือการเสกฝันให้เป็นจริง เพื่อนๆคิดว่ามันจะจริงขนาดไหน ผมเนี่ยก็แอบมีความแบบ เอ๊ะ เราจะสามารถเสกฝันให้มันเป็นจริงได้ขนาดนั้นเลยเหรอ มันดูเวทมนต์มาก มันดูเหมือนแบบ มันดูเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่มันเพ้อฝันนะ มันดูการเพ้อฝันไปว่าเราแค่คิด เราแค่ฝันเนี่ย แล้วมันจะเสกให้เป็นจริงได้จริงเหรอ ก็เลยอยากหยิบเรื่องนี้มาคุยกัน และอีกอย่างหนึ่งก็คือภรรยาผมเนี่ยฟางเนี่ย ก็มีการพยายามทำ manifest อยู่ เขาก็ทำ manifest เขาก็พยายามแบบโอเค วันนี้จะทำแบบนี้ตั้งเป้าตั้งจิต แต่ยังไม่เชื่อมจิตนะครับ แค่ตั้งจิตว่าโอเคจะทำมีการแบบว่าทำโน้ตหรือว่าการค้นคว้าหาข้อมูลในสิ่งที่เขาอยากทำเนี่ยจนผมก็รู้สึกว่างั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยอยากหยิบเข้ามาคุยกันจริงๆงั้นเข้าเนื้อหาเลยจะได้ไม่เว่นเวอร์นะครับ manifest หรือ manifestation เนี่ยมันคืออะไรมาค้นหาคำตอบกันนะครับการ manifest นะครับในสิ่งที่ผมค้นคว้ามาเนี่ยมันคือการจดจ่อการสร้างภาพในใจและเราเชื่อมั่นในสิ่งนั้นว่ามันจะเกิดขึ้นจริงแล้วมันจะเป็นจริงการที่เรา manifest เนี่ยคือการที่เราพูดจดจ่อ อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ตลอดเวลาพยายามนึกถึงพยายามคิดถึง พยายามอยู่วนเวียนอยู่กับสิ่งที่เราอยากได้อยากเป็นแล้วสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะเป็นจริง อันนี้คือแนวคิดหรือหลักการทำ manifest แต่มันมีอะไรมากกว่านั้นที่ผมอยากจะหยิบมาคุย เพราะว่ามันไม่ใช่ทุกอย่างที่เราคิดเราฝันเราเชื่อมันจะเป็นจริง อย่างเช่น ฝันว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะทุกคนก็ฝันไหมแต่มันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนอ่ะ คนในประเทศไทย 60 ล้านคนมันไม่ได้ถูกหวยกันทุกคนเนาะแค่รางวัลที่ 2 รางวัลที่ 3 ยังไม่ถูกเลย ผมเนี่ยถูกมาประมาณ 2 ปีที่แล้วอ่ะแล้วหลังจากนั้นอ่ะผมก็ไม่เคยถูกเลย เดี๋ยวเรามาหยิบเรื่องนี้มาคุยว่าอะไรที่เราตั้งจิตอ่ะที่เราเชื่อมั่นว่ามันจะเกิด แล้วมันเกิดขึ้นจริงได้กับอะไรที่เราตั้งมากขนาดไหน มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้แต่ยากมากๆ หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ มาคุยที่ข้อดีของการทำ manifest กันก่อนเลยดีกว่านะครับ คือการทำ manifest เนี่ยอย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เนาะคือการที่เราตั้งจิตใจจดใจจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะให้เกิดขึ้น มันคือการตั้งเป้าหมายครับ ถูกไหมเราตั้งเป้าหมายว่าเรา <laughs> ขอโทษเพื่อนๆนะครับรอเรือรอลิงพันไปหมดแล้ว เราตั้งเป้าหมายว่าเราอยากได้สิ่งใด เราอยากให้สิ่งไหนเป็นจริง แล้วเรานึกภาพว่าตัวเองเนี่ยทำสิ่งนั้นสำเร็จ แล้วเราก็อยากให้สิ่งนั้นเป็นจริง มันคือการตั้งเป้าหมาย แล้วมันเพิ่มอะไรรู้ไหมมันเพิ่มแรงจูงใจคุณ มันเพิ่มแรงจูงใจให้คุณเนี่ยพอเห็นภาพว่าเราทำสิ่งนั้นสำเร็จอะแล้วคุณอยากทำคุณก็จะแบบโอเคงั้นเราก็จะง่วนเราก็จะหมกมุ่นเราก็จะใจจดใจจ่อกับสิ่งนั้น มันเลยทำให้การทำ manifest เนี่ยมันทำให้คุณก้าว ใกล้ เข้าใกล้ <laughs> มันทำให้คุณเข้าใกล้ความเป็นจริงมากขึ้น แล้วมันจะมากขึ้นไปเรื่อยๆแต่เดี๋ยวก่อนนะ ผมเนี่ยไม่ใช่ศาสดาหรือการมาขายฝัน manifest คุณนะ ผมเนี่ยพยายามหยิบ manifest มาคุยกับเพื่อนๆนะว่า manifest มันคืออะไร แล้วมันทำยังไง แล้วมันช่วยคุณยังไง และอีกสิ่งหนึ่งที่การทำ manifest มันช่วยคุณเนี่ย มันคือทำให้คุณมีทัศนคติเชิงบวก เพราะว่าคุณคิดว่าการที่คุณตั้งเป้าเชื่อมั่นอ่ะแล้วสิ่งนั้นจะเป็นจริงอ่ะคุณจะไม่ยอมแพ้ คุณยังจะแบบโอเค เดี๋ยวมันจะได้สิ่งที่คุณตั้งใจทำเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริง อันเนี้ยมันก็เลยสร้างทัศนคติ <laughs> มันก็เลยสร้างทัศนคติเชิงบวกให้กับคุณไง มันทำให้คุณคิดบวกมากขึ้น แล้วคุณไม่ยอมแพ้ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ นอกจากคุณคิดแล้วอ่ะ คุณตั้งเป้าหมายแล้วอ่ะ สิ่งที่ Manifest ช่วยคุณอีกอย่างหนึ่งมันช่วยให้คุณลงมือทำเพราะว่าสิ่งที่ Manifest จะทำให้เกิดขึ้นได้ คุณต้องทำอันนี้ผมว่ามันเป็นหลักสำคัญอันนึงเลยคือการลงมือทำผมขอแยกออกเลยนะว่า มันอาจจะไม่เกี่ยวกับ Manifest ก็ได้แค่คุณได้ลงมือทำอ่ะคุณอาจจะไม่เคยทำ manifest มาก่อนนะคุณอาจจะไม่เคยตั้งเป้าหมายในชีวิตมาก่อนแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณลงมือทำอ่ะคุณสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง 25% ก็ได้ 15% ก็ได้แต่การที่คุณลงมือทำอ่ะยังไง คุณก็ได้ลองผิดลองถูกแล้ว คุณได้เรียนรู้แล้วว่าสิ่งที่คุณกำลังทำหรือว่าเป้าหมายที่คุณต้องการจะไปอ่ะมันมีอุปสรรคอะไรบ้าง คุณได้เรียนรู้อะไรจากมันบ้าง การที่คุณคิดอย่างเดียวอ่ะแต่คุณยังไม่ได้เผชิญอุปสรรคของจริงอ่ะคุณยังไปไม่ถึงไหนเลย เพราะว่าสิ่งที่คุณได้เจออุปสรรคที่คุณเจอมันคือแค่ความคิด แต่การลงมือทำมันทำให้คุณเจออุปสรรคของจริง มันทำให้คุณเจอบทเรียนของจริง แล้วคุณจะก้าวข้าม แล้วคุณจะสามารถเอามันมาพัฒนาตัวคุณเองต่อได้ อุ้ยแม่
เครียดเลยดูเครียดเลย
ดูเครียดไปเหรอ เพื่อนๆเครียดไหมเอางี้ก่อนไปคุยกันต่อ มีเพื่อนๆคนไหนเคยทำ manifest บ้างหรือการทำ manifestation เนี่ยลองหยิบมาคุยกันหน่อยว่าเพื่อนๆทำ manifest เรื่องอะไร อย่างผมเนี่ยผมยังไม่บอกฟางทำเรื่องอะไร manifest
ถ้าเป็นปีนี้ก็คือตั้งเป้าหมายลดน้ำหนักไว้เหมือน manifest เพราะว่าจริงๆแล้วอาจจะย้อนกลับไปที่คลิปหนึ่งของช่องเราเมื่อตอนปีใหม่
ลดน้ำหนัก คลิปปีใหม่ใช่ไหม
แล้วมันก็ใช่แล้วก็มีคอมเมนต์พี่คนนึงเขาบอกว่าเอ้ยเขาว่าลดน้ำหนักได้5กิโลเมื่อปีที่แล้วปีนี้เขาตั้งใจว่าเขาจะลดมากขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคนทำได้เราก็เลยอยากลองตั้ง manifest ดูว่า
แล้วเป็นไง
เราทำได้ไหมก็ผ่านมาเท่าไหร่5-6 เดือน5เดือนแล้วใช่ไหม
ประมาณ5เดือนเข้าเดือนที่6แล้ว
ประมาณ5เดือนแล้วเราเริ่มมาประมาณเนี้ยประมาณนี้เลยปีใหม่เนี่ยแหละ 4-5 เดือนก็ได้เยอะอยู่นะตอนนี้เราลดได้ประมาณ7โล
อุ้ยเยอะ
แต่เราตั้งใจลดจริงๆเราก็เลยอาจจะใช้คำว่าเชื่อนิดนึงก็ได้อะคือเรารู้สึกว่ามันทำให้เรามีเป้าหมาย ว่าจะทำ
ก็จะทำแล้วทำได้
ถ้าไม่สมมติไม่ได้ตั้งเป้า manifest ใช่ไหมก็อาจจะแบบ
ลอยๆอย่างเงี้ย
ค่อยทำก็ได้ไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยแต่พอมุ่งมั่นปุ๊บมันก็ทำได้เลยทั้งที่ลดไม่ได้มา5ปีแล้วนะ
พอใส่ตัวเลขว่าจะลด7โลไอ้ตอนแรกตั้งเป้าว่าจะลด5โลใช่ไหม
ใช่ตอนแรก
พอตั้งเป้าว่า5ปุ๊บมันก็เริ่มมีเป้าหมายว่าเราต้องไปถึง5ให้ได้
ใช่ แต่ไม่ได้ตั้งเป้าแบบ5โลภายใน3วันอะไรเงี้ยไม่ใช่
อันนั้นตัดขา5โลในแต่วันน่าจะตัดขานะ
ก็ถึงว่าจริงๆอ่ะตั้งเป้าแบบกว้างๆก่อนนะแบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยไม่อยากกดดันมากก็ตั้งเป้าว่า5โล1ปีแบบพี่คนนั้นแหละที่เขาบอก
อย่างผมเนี่ยตั้งเป้าตั้งแต่ตอนก็คลิปปีใหม่แล้วเนาะที่มีการบอกว่าตั้งใจว่าจะลดน้ำหนักจริงๆอ่ะมากกว่าการลดน้ำหนักคือการทำซิกแพคเพื่อนๆซึ่งตอนนี้มันทำให้การลดน้ำหนักของผมเนี่ยลงมา8โล7-8 โลประมาณนี้ก็ค่อนข้างประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าการตั้งเป้าหมายในชีวิตเนี่ยมันช่วยแล้วผมก็ใจจดใจจ่อกับการลดน้ำหนักเนาะแล้วก็จะไปหาข้อมูลว่าลดน้ำหนักยังไงดีมีไปเข้ากลุ่มวิ่งไปวิ่งไปออกกำลังกาย calisthenics อะไรเงี้ยครับมันทำให้เป้าหมายเนี่ยเข้าใกล้ความเป็นจริงมากขึ้นซึ่งน้ำหนักลงแต่ซิกแพคยังไม่มาก็อีกอึดใจนึงผมว่าผมน่าจะทำได้อีกสัก2เดือนนะครับมาคุยกันต่อ แล้วเพื่อนๆอย่าลืมแชร์นะครับว่าเพื่อนๆตั้งเป้าหมายในมันคือการตั้งเป้าหมายเนาะมันคือการ manifest อย่าลืมนะครับมาแชร์กันหน่อยว่าทำอะไรกันบ้างแต่ทีนี้เราก็เลยอยากมาคุยเรื่องข้อจำกัดว่าการทำ manifest เนี่ยมันไม่ใช่เวทมนต์อะที่แค่คุณคิดอย่างที่ผมบอกไปมันไม่ใช่ magic มันไม่ใช่เวทมนต์มันไม่ใช่สิ่งที่เสกได้ มันไม่ใช่นิยายมันไม่ใช่การ์ตูนเพราะทุกอย่างมันต้องผ่านการลงมือทำหรือคุณต้องมีความตั้งใจในระดับหนึ่งแล้วก็เชื่อมั่นว่าคุณทำได้มันถึงจะพาคุณไปได้ผมมาคุยข้อจำกัดกันก่อนเมื่อกี้อย่างแรกที่บอกไปก็คือมันไม่ใช่เวทมนต์ มันไม่ใช่แบบว่าฟิงอับาคาดาบ้าลดน้ำหนักหายไปเลย5โลไม่ใช่คุณ5โลนี้แบบ5เดือนนะ มันใช้เวลาแบบเดือนละโลอ่ะมันไม่ใช่แบบ1วัน2วัน3วันลด5โลวันรุ่งขึ้นคุณตายเลย <laughs> มันหมดแล้วน้ำในตัวคุณหมดแล้วมันไม่ได้ นะครับอีกข้อหนึ่งนะครับข้อจำกัดคุณต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง
อย่างเช่นอยากบินได้อาจจะไม่ได้หมายถึงว่ากระโดดลงไปแล้วบินได้แต่อาจจะถึงว่าเราจะทำยังไงให้เราเหมือนบินได้ไหมอ่ะอย่างคนที่แบบประดิษฐ์อะไรขึ้นมาเขาอาจจะมี manifest ไว้ก็ได้นะอย่างแบบสองพี่น้องตระกูลไรอะไรสักอย่างป่ะที่แบบว่าเขาสร้างขึ้น
อ๋อ อยากเห็นคนบนโลกนี้บินได้ใช่ไหมก็เลยประดิษฐ์เครื่องบินขึ้นมา
เออใช่อาจจะมีแรงบันดาลใจมาจากนก
ก็อย่าลืมนะครับตั้งอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงซึ่งอันนั้นน่ะหลักฟิสิกส์มันพิสูจน์แล้วว่าคุณบินได้แต่คุณต้องมีเครื่องมือ อย่างเช่นหรืออย่างหนึ่งคุณอยากหายตัวแล้วคุณกั้นหายใจอ่ะแล้วคุณคิดว่าคุณจะหายตัวเด็กๆมีใครเคยไหมลองกั้นหายใจสิแล้วคุณจะหายตัว
เคยดูเรื่องนี้ไหมเด็กหอ
อุ้ย
ที่บอกว่าเราแบบปิดแบบกั้นหายใจแล้วผีจะไม่เห็นเราอ่ะ
หนังผีนะ อ๋ออีก เข้าเรื่องผีเลย อันเนี้ยเอ้ยแต่เด็กหอน่ากลัว
เอออาจจะเป็นอันนั้นหรือเปล่าที่แบบว่าคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้น่าจะเป็นความเชื่อมานานมากๆเรื่องไอ้กั้นหายใจเนี่ย
ใช่ไหมหรือเราไม่มีผ้าคลุมแฮร์รี่พอตเตอร์ที่แบบผ้าคลุมล่องหนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่มันมีการที่คนพยายามประดิษฐ์อะที่มันเป็นเกาะอะเป็น shield ใสๆอะแล้วพอคนไปอยู่ข้างหลังอะมันมองไม่เห็นอันนี้คือความเชื่อทำให้สิ่งที่จินตนาการเป็นจริงถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งละกันที่ทำให้การทำ manifest หรือว่าการตั้งเป้าที่มันดูเพ้อฝันไปนิดนึงแต่ว่ามันทำให้เป็นจริงได้ผมว่าหลายๆอย่างมันก็เริ่มเห็นแล้วนะว่าสิ่งที่เราคิดในอดีตสมมุติคุณไปดูการ์ตูนเมื่อ20ปีที่แล้วที่เขาจินตนาการว่าในนาฬิกาจะมีจอทีวีหรือว่าคุณจะมีทีวีพกพาซึ่งในสมัยก่อน20ปีที่แล้วมันไม่มีใครคิดว่ามันจะเกิดขึ้นแต่ว่าในปัจจุบันมันเกิดขึ้นมันก็คือเทคโนโลยีมีการวิวัฒนาการแหละวิวัฒนาการมันใช้คน
อืม เทคโนโลยีมีการพัฒนา
เทคโนโลยีมีการพัฒนาการขึ้นมานะครับ
งั้นเดี๋ยวเราจะ
Innovation innovative มันคือคำนี้แหละป่ะ
อืม งั้นเดี๋ยวเราจะ manifest ให้อะไรนะมือถือมีเป็นตู้เย็น
ให้อะไรดี เดี๋ยวอันเนี้ยมือถือเป็นตู้เย็นผมว่าจริงๆทำได้แต่คุณจะเอาพกตู้เย็นติดตัวไปทำไมบางครั้งเนี่ยคุณทำ manifest ใช่ไหมครับคุณเชื่อว่าคุณจะทำสำเร็จแล้วมันยังมาไม่ถึงสักทีอ่ะบางทีอ่ะเมื่อคุณคาดหวังมากเกินไปในสิ่งที่คุณ manifest อ่ะมันไม่มาถึงสักทีอ่ะมันทำให้คุณผิดหวังจนแบบถึงขั้นรุนแรงว่าเฮ้ยชีวิตฉันท้อแท้เป็นซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยมันผมว่าอย่างเงี้ยคุณต้องดูข้อจำกัดในการคาดหวังในสิ่งที่คุณหวังอะว่าผมว่าทุกอย่างมันมีความเป็นไปได้แต่ว่าความเป็นไปได้นั้นน่ะมันต้องมีการเผื่อใจไว้ด้วยว่าบางอย่างมันอาจจะยังไม่ใช่ของเราหรือว่าบางอย่างมันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะของเราเนี่ยอ่ะฟังเลยแล้วกันครับมา
เหมือนกับว่าข้อจำกัดบางทีคือ เราอาจจะแบบว่าใจร้อนจนเกินไป เพราะบางครั้งมันทำมาแบบสักพักหนึ่งแล้วอะสักพักหนึ่งนี่บางทีมันเราอาจจะมองว่านานบางที3 วันอะไรอย่างงี้
อย่างนี้คือเรื่องลดน้ำหนักใช่ไหมที่บอกว่า1 เดือนแรกน้ำหนักไม่ลงอ่ะ
แล้วมันก็จะเริ่มท้อจนแบบเรามาทำไม่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันหรือว่าชาตินี้เราจะไม่ผอมแล้วหรือเปล่า อะไรประมาณเนี้ย
แต่สุดท้ายก็ลงได้ถูกไหม
ใช่สุดท้ายก็ลงได้คือบางครั้งในอินเทอร์เน็ตอ่ะเขาแบบบอกว่าการลดน้ำหนักบางทีบางคนลดได้แบบ week ละ1 โล แล้วพอเรา1 เดือนแล้วมันไม่ลงสักโลมันเอาละมันเริ่ม มันเริ่ม manifest ไม่ไหวแล้ว
ว่าไอ้กูทำอะไรผิดไป
แบบเราทำอะไรผิดหรือว่าเอ๊ะชาตินี้เราจะไม่ผอม
เราอาจจะทำไม่เหมือนเขาหลักสูตรในการลดน้ำหนักอาจจะไม่เหมือนกัน
คือเราลืมดู condition ที่มันไม่เหมือนกัน
อันนี้ดีนะครับก็อย่าลืมนะครับภาพรวมหรืออุปสรรคทางสังคมและปัจจัยภายนอกเนี่ยบางทีของแต่ละบุคคลน่ะมันอยู่ใน condition ที่มันไม่เหมือนกันอยู่ในเงื่อนไขที่ไม่เหมือนกันบางคนบ้านใกล้จากที่ทำงานสามารถเลิกงาน15นาทีถึงบ้านแล้วไปออกกำลังกายต่อได้เลยบางคนต้องเดินทาง2ชั่วโมง3ชั่วโมงเพื่อกลับไปถึงบ้านบางคนหมดแรงแล้วอ่ะอันนี้มันก็เป็นอุปสรรคซึ่งเรามี manifest เรามีความเชื่อขนาดไหนแต่อุปสรรคมันก็คอยขัดขวางเราเนาะเราอาจจะทำได้แต่เราใช้เวลามากขึ้นเพื่อนๆทำได้เฮ้ยไม่ได้ขายฝันแต่ว่าผมเชื่อว่ากฎแห่งการลงมือทำมากกว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอีกหนึ่งกับดักเลยก็คือพอทุกคนเนี่ยเชื่อว่าเราคิดเราจินตนาการเราตั้งเป้าเราใจจดใจจ่อแล้วมันจะสำเร็จแล้วคุณลืมทำอย่างที่ผมบอกไปว่ามันจะทำสำเร็จคือคุณต้องลงมือทำแต่พอคุณลืมทำเป็นไงล่ะไม่มาไงฝันไม่มาความเชื่อไม่มาความเป็นจริงไม่มาเพราะคุณขาดการลงมือทำครับ
ไม่บางทีเรามโนแล้วไง <laughs> เราอาจจะมโนว่ามันสำเร็จแล้วมันเหมือนภาพในหัวมันแบบว่า
ภาพซิกแพคมาแล้วใช่ไหม
มันติดแกรมยิ่งใหญ่ไปแล้ว มันยังมันลืมทำ
การ manifest เนี่ยจริงๆอย่างที่เราบอกเนาะการที่เราคิดเราจินตนาการเราเชื่อมั่นว่าเราจะได้เนี่ยมันเหมือนเวทมนต์แต่จริงๆแล้วมันมีเขาเรียกว่าแนวคิดคล้ายๆกันมีมาก่อนหน้านี้แหละก็คือ law
ตัว L
R law of act <laughs> จริงๆก็คือมันเป็นหลักการของ law of attraction นะครับกฎของแรงดึงดูดเราเหมือนแบบยิ่งคิดอะไรเราก็จะยิ่งดึงดูดไปหาข้อมูลเหล่านั้นหรือสิ่งเหล่านั้นเราตั้งใจจะลดน้ำหนักเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องการลดน้ำหนักเนาะเราตั้งใจจะลดน้ำหนักเนี่ยเราก็จะคิดหาข้อมูลเกี่ยวกับการลดน้ำหนักกลับไปคลิปแรกเนาะ confirmation bias เราก็จะแบบหาข้อมูลเกี่ยวกับการลดน้ำหนักเราก็จะง่วนอยู่กับเอ๊ะเราจะออกกำลังกายอะไรดีออกกำลังกายแบบนี้ซื้อของอะไรดีซื้อแบบนี้แต่งแฟชั่นได้ไหมใส่สีอะไรดีให้มันเข้า
อันนี้เรื่องส่วนตัวหรือเปล่านะ
อันนี้พูดถึงตัวเองก็สิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับเพื่อนๆโหใครอยากเข้าวงการวิ่งเชียวล่ะผมเตือนไว้ก่อน
เหมือนหมกมุ่นเนาะ
หมกมุ่นมันก็จะมันคือเราง่วนไงใช้คำนี้เลยเราง่วนอยู่กับการลดน้ำหนักเราก็จะแบบหมกมุ่น ใจจดใจจ่อคิดอยู่แต่เรื่องพวกนี้ มันก็เป็นเราก็จะดึงดูด ของพวกนี้ <laughs> เข้าบ้าน <laughs> ไม่ใช่นะครับ
หรือว่าโซเชียลมีเดียใช้กฎนี้กับ เราอยู่
Law of attraction ใช่ไหม
แอบฟังเราอยู่แอบดูว่าเรา
ใช่
search อะไรแล้วก็ยิง ad
ซึ่ง manifestation นะครับมันมีรากฐานมาจาก law of attraction กฎของแรงดึงดูดอย่างที่บอกเนาะซึ่งมีมานานแล้วตั้งแต่ยุคปลายศตวรรษที่ 19-20 ก็ประมาณสัก100 ปีที่แล้ว แต่ว่าอย่างที่เกริ่นไปก็คือมันมีการมาผนวกแล้วก็มีการประยุกต์ใช้ในปัจจุบันให้มันได้ผลลัพธ์มากขึ้นไหมใช้คำนี้อยากลงรายละเอียดเกี่ยวกับการ manifest เนาะไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆที่ทันช่วงปี 2006
แล้วใครจะไม่ทันนะ
2006 ก็คือประมาณ 19 ปีที่แล้วเนาะซึ่งสมัยนั้นอ่ะก็จะมีหนังสือเรื่อง The Secret ที่ผมหยิบเรื่อง The Secret มาพูดอ่ะเพราะว่ามันมีความคิดคล้ายๆกันและผมเป็นคนที่ซื้อหนังสือนั้นมาอ่านแต่ว่ามันมีสิ่งที่แตกต่างคือ The Secret ตอนนั้นอ่ะมันปี 2006 เนาะมันมีทั้งหนังออกมาด้วยนะ แต่ไม่เคยดูแต่ผมอ่านหนังสือในหนังสืออาจจะเน้นไปที่ ask believe และ receive คือเราขอ เราเชื่อว่าเราจะได้และเราจะได้มันเลยทำให้เราแบบอุ้ยขอตั้งเป้าก่อนนอนพูดว่าขอถูกหวย <laughs> ขอถูกหวย6ล้านขอถูกหวย 6ล้าน
เออ ได้ไหมเราได้ไหม
ก็ถ้าได้ก็คงไม่มานั่งทำคลิปอยู่จนถึงทุกวันนี้หรอกมันไม่ได้ไงเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าหรือเราเชื่อไม่มากพอวะคนอื่นมีแรงเชื่อว่าจะถูกหวยมากกว่าเราอ่ะเขาเลยได้รับมันไปแต่มันจะแตกต่างจากกฎของ Manifest ซึ่ง Manifest มันจะมีเพิ่มการลงมือทำเข้ามาคือคุณเชื่อแล้วแหละว่าคุณจะได้หรือคุณสร้างภาพคุณว่าคุณได้รับมันแล้วอ่ะมันจะมีความคล้ายๆกัน ask คือการขอแต่เราไม่ขอเราตั้งเป้าหมายอ่ะเนาะ ask ขอ manifest คือการตั้งเป้าหมายbelieve เหมือนกันเราเชื่อว่าเราจะได้และอีกอันหนึ่งของ secret ก็คือการ receive การได้รับแต่ว่าของ manifest คือก่อนที่จะไป receive ได้รับเนี่ยเราจะต้องมีการ action มีการลงมือทำก่อนอันนี้คือเป็นสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาซึ่งจริงๆตอนที่ผมแบบอ่านหนังสือ The Secret อ่ะผมก็ซื้อหวยนะผมก็มี action แล้วนะหรือว่าทำไมนะผมถึงไม่ได้
หรือเราอาจจะขาดความต่อเนื่อง
โอ้โห
เราอาจจะต้องซื้อ
เยอะกว่านี้
ถูกต้องทุกงวด
เชื่อมากกว่านี้ ตายแล้วรู้เปล่าว่าเพื่อนพ่อแถวบ้านอ่ะเขาถูกหวยรางวัลที่หนึ่งและการที่เขาถูกก็คือมีคนขายลอตเตอรี่อ่ะเดินมาถึงหน้าบ้านแล้วบอกว่าเหลือใบเดียวช่วยซื้อหน่อยแล้วเขาซื้อใบนั้นแล้วเขาก็ถูกแค่นั้นเอง
เฮ้ย
ผมก็เลยไม่รู้ว่าเขาขอเหรอเขาไปแอบขอโดยที่เราไม่รู้เหรอวะหรือมันเป็นแค่จังหวะ
มันอาจจะเป็น
ว่า
timing
บาง
พอดี
มันก็จะกลับไปที่กฎว่าตั้งอยู่พื้นฐานของความเป็นจริงซึ่งการถูกหวยมันอาจจะเกิดขึ้นได้แต่ว่าคุณอย่าลืมว่าเปอร์เซ็นต์การถูกหวยมัน 0.001% นะมันยากมากหนึ่งในล้านอ่ะคุณเนาะอันนี้คือแบบพื้นฐานความเป็นจริงอ่ะเอาเพื่อนๆมาคุยกันหน่อยว่าเมื่อกี้เราถามมาแล้วเพื่อนๆเคย manifest สิ่งใดกันบ้างใช่ไหมเพื่อนๆมาแชร์กันอีกนิดนึงแล้วกันว่ามีใครที่ทำแล้วสำเร็จมากๆจากการ manifest เพื่อนๆแชร์หน่อยผมอยากฟังบางทีอ่ะสิ่งที่เพื่อนๆแชร์รู้ป่าวว่ามันเป็นไอเดียมันเป็นเป้าหมายให้พวกเราได้นะอย่างเช่นการลดน้ำหนักที่ฟังได้ไปเนี่ย5 โลก็คือมาจากเพื่อนๆในช่องเราเลยนะ
แต่รู้ไหมว่าตอนที่แบบ ลดน้ำหนักใช่ไหมแล้วก็เริ่มบอกคนรอบข้างว่าอยากจะลดน้ำหนัก
อืม
ปุ๊บพอบอกตัวเลขไปจริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะคือ
ตั้งไว้เท่าไหร่
บอกไป 5 บอกไป5เพราะว่าเกรงใจตัวเอง
อืม
<laughs> กลัวทำไม่ได้
เกรงใจตัวเองด้วย ตั้งบนพื้นฐานความเป็นจริงเนาะ
ตั้งแบบR5 R5 ไปก่อนแต่จริงๆอ่ะคืออยากลดมา12โล
12 โล
เหมือนเรามีเลขในใจใช่ไหม
ตัดแขนเลยไหมนะมาช่วยตัดให้
แล้วพอไปคุยกับคนอื่นใช่ป่ะทุกคนก็แบบ มันเป็นไปไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบแม่มันเป็นไปไม่ได้ป่ะแม่บ้าป่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือเขาไม่เชื่อไงแต่เราเชื่อว่าเราจะทำได้
ทุกคนก็บอกแม่12โลติดเตียงแล้วแม่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแบบมันก็คือการ manifest ของเราว่ามันจะทำได้แต่ตอนนี้มันก็มาได้แล้วเกินครึ่งทางแล้วนะ7 โลแล้วนะ
อืม อืม แล้วมันมีเรื่องอื่นไหมที่ฟางเคย manifest
เราเคย manifest เรื่องงาน
แล้วสำเร็จ อ่า
คือเรื่องงานเหมือนตอนนั้นเราอยากเปลี่ยนงานใช่ไหมแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเหมือนกระวนกระวายเหมือนจิตใจมันกระวนกระวายมันรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะเปลี่ยนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็เลยลอง manifest ว่าเอ้ยเดี๋ยวเราอะจะต้องได้งานใหม่ยังไงเราก็จะได้
แล้วไงต่อ
เราก็เลยลงมือทำด้วยการที่สมัครงานทุกวันคือเราจะตั้งใจประมาณว่าแบบอย่างน้อยวันนึงเนี่ย1ชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงอะ
อืม
เราจะต้องกดหางานหรือสมัครงาน
อันนี้ก็คือเป้าหมายคือการอยากได้งานใหม่ action คือการทำหางานทุกวัน
ใช่ แต่ทำทุกวันนะ
เอออย่างที่บอกเนาะพอเรามีการ manifest เราก็จะพัฒนาเราก็จะมาทบทวนเรซูเม่เราว่าเรซูเม่เราดีหรือยังไม่ดีตรงไหนอันนี้มันคือช่วยพัฒนาตัวเองด้วยนะการ manifest อ่ะ
ใช่มันเหมือนกับว่าถ้าเราอยากถึงเป้าหมายอ่ะมันจะต้องทำยังไงบ้างนะ
อืม อืม
สมมติว่าอาจจะเอ้ยเรซูเม่เดิมเราตอนแรกมันจะยังไม่ได้ทำอะไรถูกไหมมันจะยังแบบว่าเอ้ยใช้อันเดิมวิธีเดิมไปก่อน
อืม คือบางคนอ่ะอยากได้งานแล้วแบบโอเคก็อยากได้งานใหม่อ่ะไม่ส่งเรซูเม่แล้วกันเดี๋ยวก็มีคนเห็นก็ยื่นมาอะไรอย่างเงี้ยแบบติดต่อมาใช่ปะ
เออ
เราอาจจะแบบมี action ไม่พออย่างเงี้ยฟางก็จะแบบมี
เออ
action มากพอไม่ใช่แค่ร่อนเรซูเม่ไปแต่ว่ามีการพัฒนาอัปเกรดเรซูเม่ให้มันดีขึ้น
ใช่
เรา
แล้วก็อาจจะทบทวนว่าเราขาดอะไรอย่างเช่นอะสมมุตินะว่าเราคิดว่าเฮ้ยภาษาอังกฤษเรายังไม่ดีหรือเปล่าหรืออะไรแบบเนี้ยก็ไปพัฒนา
อืม อืม
เหมือน manifest แล้วก็ตั้งเป้าว่าเอ้ยลองเปลี่ยนแปลงบางจุดเหมือนกับว่าเราไม่รู้ว่าคนอื่นเชื่อเรื่องนี้หรือเปล่า
อือหือ
ถ้าทำแบบเดิมได้ผลลัพธ์เท่าเดิมแต่เราอะเชื่อ
อ่า อ่ะ
เราก็เลยต้องเปลี่ยน assumption บางอย่างเพื่อให้ผลลัพธ์แตกต่างออกไป
อุ้ยอันนี้ดีนะครับ การที่คุณทำอะไรแล้วได้แบบเดิมแปลว่าคุณทำเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์ที่มันแตกต่าง คุณต้องมีการเปลี่ยนแปลง คุณต้องทำอะไรที่มันดีขึ้นพัฒนาขึ้น แล้วคุณจะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น เหมือนอย่างช่องเราไงครับ เรามีการพัฒนาแสงไฟ มีการใส่ acting มากขึ้น มีการเล่นกับกล้องมากขึ้นนะครับ เราก็อยากได้ผลลัพธ์ก็คืออยากให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยดูพวกเราต่อไปนะครับ ขายช่องเฉย เป็นไงเพื่อนๆ ผมว่าผมคุยเรื่อง manifest เนี่ยเอาจริงๆนะ ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยทำ manifest มาก่อน ต้องบอกอย่างนี้ แล้วว่าจะทำไหมค่อยคิดได้ไหมผมอ่ะเป็นหนึ่งคนที่ชอบลงมือทำอยู่แล้ว ไม่ว่าอะไรก็ตามผมเป็นพวกชอบลองบางทีแบบแค่ไปเจอเพื่อนเพื่อนถามไปปีนผาไหมบอกไปดิอยากลองก็ไปปีนแล้วก็ติดใจ อาจจะไม่ได้มีการตั้งเป้าหมายว่าจะเป็นนักปีนผามือหนึ่งของโลก หรือว่าปีนี้จะปีนผาหรือปีนี้ตั้งใจจะออกกำลังกายแบบใหม่ แค่แบบว่าเป็นคนชอบลอง ชอบลงมือทำอันเนี้ยสำหรับคนที่ไม่ชอบการทำ manifest หรือแบบคิดว่าการตั้งเป้าหมายมันดูยากเกินไป ก็ลองแค่ว่าเปลี่ยนแค่ลงมือทำก็ได้นะครับ อาจจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ผมทำสรุปสำหรับคลิปนี้นะครับเรื่อง manifest ก็คือการทำ manifest มันคือเป็นเครื่องมือหนึ่งในการที่เราตั้งเป้าหมาย สร้างแรงบันดาลใจ เป็นแรงขับเคลื่อนเป็นแรงผลักดันให้เราออกจาก comfort zone ให้เราทดลองกล้าทำหรือว่ากล้าที่จะทำมันอย่างต่อเนื่อง อันนี้ดีลืมพูดไป แค่คุณลงมือทำอย่างเดียวไม่พอ คุณต้องลงมือทำอย่างต่อเนื่อง อย่างฟางอย่างเงี้ยอาจจะลองเพื่อนๆอาจจะเคยแบบหางานเนาะหางานวันแรกไม่ได้ก็ไม่ยื่นต่อ แต่ฟางยื่นทุกวันเป็นเดือน แล้วผมมีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่อยู่ออสเตรเลีย ช่วงที่เขาไปเรียนที่นู่นเนาะเขาหางานคือหางานยากมาก ด้วยการที่ไปเรียนภาษาถ้าผมจำข้อมูลไม่ผิดนะครับ เป็นสปอนเซอร์เราด้วยแอปแง้มๆนะครับ Pagoda Careers นะครับหางานที่ออสเตรเลียก็อย่าลืมโหลดแอปนี้ได้นะผม tie-in ให้เขาก่อนเลยเขาสนับสนุนผมมาตั้งแต่แรกเลย เพื่อนผมคนนี้ครับเขาอยู่ที่ออสเขาเนี่ยตั้งใจหางานในช่วงแรกที่ไปถึงอะเพราะว่าการที่คุณเป็นคนไทยไปอยู่ที่ออสเนาะการหางานมันก็ยากเท่าที่เขาเล่าให้ผมฟังหรือว่าเท่าที่ผมอ่านมาเนี่ยเขายื่นใบสมัครประมาณ 200-300 ครั้งอะคุณ 200-300 บริษัทอะกว่าเขาจะได้งานนึงอะมันไม่ใช่แค่แบบ ไป2งานแล้วก็จบแล้วคุณก็จะได้ มันต้องมีความตั้งใจ มันต้องมีความพยายามนะมันต้องมีความต่อเนื่องโอเค Manifest เนี่ยมันช่วยให้คุณเนี่ยก้าวออกจาก comfort zone นะอย่างที่ผมบอกให้คุณได้ลงมือทำให้คุณได้ทำอย่างต่อเนื่อง และคุณต้องจำไว้เสมอนะครับว่ามันไม่ใช่เวทมนต์มันไม่ใช่สิ่งพิเศษ มันมีทั้งคนที่ได้ และมันมีทั้งคนที่ผิดหวัง แต่เพื่อนๆก็อย่าลืมแล้วกันว่ามันผิดหวังได้ มันไม่ใช่ว่าพอคุณผิดหวังอะแล้วเป้าหมายคุณอะมันจะไปไม่ถึงนะ คุณแค่อาจจะอยู่ระหว่างทางที่คุณจะไปถึงเป้าหมายก็ได้ การผิดหวังตรงนี้อาจจะเป็นแค่จุดพักเบรกของคุณ ให้คุณโอเคพักเบรกมาทบทวนใหม่ว่าฉันต้องพัฒนาอะไรอีก แล้วก็ไปต่อหลักการของมันโอเคครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างการทำ manifest มันดูเป็นการยกระดับตัวเองเนาะมันเป็นการพัฒนาตัวเอง ผมไปได้ข้อคิดมาอีกอย่างหนึ่งผมไปเจอมาละกัน ผมชอบมากผมเลยอยากมาแชร์เพื่อนๆว่า ในขณะที่เราพยายาม manifest ตัวเองนะครับให้เราพัฒนา หรือว่าเราตั้งเป้าหมายว่าเราอยากจะไปถึงเนี่ยอยากได้งานใหม่อยากลดน้ำหนัก เราลองมองอีกภาพหนึ่งไหมครับเราลองมองภาพว่าเราอยากเห็นสังคมที่มันดีขึ้นแล้วเพื่อนๆ manifest ว่าเราจะช่วยปรับปรุงหรือพัฒนาสังคมยังไงได้บ้าง ผมว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบดีมากๆเลยอะถ้าเราเชื่อมั่นและเราพัฒนาตัวเราเองได้อะถ้าทุกๆคนเชื่อเหมือนกันเราสามารถยกระดับความเท่าเทียมทางสังคม เราสามารถยกระดับความยุติธรรมทางสังคมได้ เราแบบอาจจะไม่เพิกเฉยกับสิ่งที่มันผิดกฎหมายหรือว่าผิดต่อสังคมภาพรวม การที่เรายืนหยัดต่อสิ่งที่มันถูกต้องอ่ะแล้วทุกๆคนเชื่อและทำแบบเดียวกันอ่ะผมว่าสังคมมันจะเปลี่ยนนะมันจะพัฒนาไปในทางที่เราอยากให้เป็น หรือเป็นสังคมในอุดมคติที่เราอยากให้มันดีขึ้นนะอาจแอบชาตินิยมนิดนึงแต่ว่าผมว่าการที่ทุกคนคิดและเชื่อว่าสังคมจะดีขึ้นได้และลงมือทำเนี่ยขั้นแรกนะครับทางม้าลายคุณจอดให้คนเดินข้ามเริ่มที่คุณแต่ทุกคนทำตาม ผมว่าแค่นี้ก็เป็นการยกระดับที่ดีอย่างหนึ่งอย่างที่สองคุณไม่ทิ้งขยะแบบไม่ทิ้งขยะ บนท้องถนน คุณเก็บขยะกลับบ้าน อันนี้เป็นสิ่งที่คุณเชื่อว่าสังคมจะดีขึ้น แล้วคุณทำผมเชื่อว่าถ้าคนทำตามคุณ แค่คุณเพื่อนๆผมที่ตามช่อง What the Fact ทำเนี่ยก็ช่วยพัฒนาสังคมได้ระดับหนึ่งแล้ว อันนี้คือสิ่งที่แบบผมเจอมาแล้วผมรู้สึกว่าเออมันดีอะผมอยากหยิบมาคุยกับเพื่อนๆอะอยากหยิบมาให้มันพัฒนาจริงผมสิ่งหนึ่งที่ผมทำแล้วก็คือผมพยายามจอดทุก ๆ ทางม้าลาย แล้วก็พยายามเก็บขยะกลับบ้านไปทิ้ง อันนี้คือสิ่งที่ทำแยกขยะด้วยผมแอบแยกขยะที่บ้านด้วยอ่ะ เป็นไงกันบ้าง จบได้ดีไหมเพื่อนๆดีไหมหรือมีใครที่ทำอะไรเพื่อสังคมแล้วก็แชร์กันได้นะครับเผื่อพวกผมได้เห็นแล้วก็เออน่าสนใจเลยเดี๋ยวทำตาม ก่อนจากกันในวันนี้เพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิป Manifest ของผมจบแล้วเนี่ยเรารู้สึกอยากทำ Manifest เรื่องอะไรแชร์กันได้ หรือใครที่ทำอะไรมาแล้วอย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนอันนี้ก็แชร์กันได้นะครับผมอยากอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆแล้วก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากพวกเราช่อง What the Fact และสามารถสนับสนุนพวกเราได้ด้วยระบบ Membership และปุ่ม Super Thanks ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่สนับสนุนผมและช่อง What the Facts นะครับผมขอบคุณจริงๆปลื้มใจมาก แล้วก็ดีใจที่ได้มีโอกาสทำช่องนี้ต่อนะครับผมเชื่อผมตั้งเป้าว่าผมจะทำช่องนี้ให้ถึง100,000 sub ให้ได้ และผมจะลงมือทำนี่อันนี้คือ Manifest ที่ผมพูดต่อหน้ากล้องเลย100,000 sub 100,000 sub 100,000 sub ฝากติดตามนะครับ แล้วก็ไปถึง 100,000 sub ด้วยกัน ขอบคุณมากครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ ไปก่อน บ๊ายบาย